กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์สภาพอากาศวันพรุ่งนี้เปิดชื่อจังหวัดฝนตกเผยไทยตอนบนอุณหภูมิลด หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสประกาศเตือนพายุหม่านหยี่ฉบับที่เจ็ด วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิลดลงกับมีลมแรงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วย สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งทางตอนล่างส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลางโดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง กรมอุตุประกาศฉบับห้าพายุหม่านหยี่เปิดชื่อ สิบสอง จวรับมือฝนตกหนักมาก อันหนึ่งพายุโซนร้อนหม่านหยี่แมน วาย ไอ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนคาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้เกาะไหหลำประเทศจีนในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีแนวโน้มอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับต่อไป โดยพายุนี้ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยและไม่มีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยโดยตรงขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางในช่วงวันดังกล่าวไว้ด้วย ฝุ่นละอองในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนมีการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยเนื่องจากมีลมแรงและการระบายอากาศดี พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย สิบแปดนาฬิกาวันนี้ถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ภาคเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนบนของภาค อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กม.ชั่วโมง ภาคกลาง อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออก เมฆบางส่วนกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นไปลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงากระบี่ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพและปริมณฑล มีเมฆบางส่วนกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรชั่วโมง อุตุประกาศเตือนพายุหม่านหยี่ ฉบับที่ เจ็ด ต่อมากรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเรื่องพายุหม่านหยี่ ฉบับที่ เจ็ด สองเก้าเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความว่าเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พายุโซนร้อนหม่านหยี่ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ สองร้อย กิโลเมตรทางทิศตะวันออกของเกาะไหหลำประเทศจีนหรือที่ละติจูด สิบแปดจุดหก องศาเหนือลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ แปดสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้เกาะไหลประเทศจีนในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะอ่อนกำลังลงตามลำดับโดยพายุนี้ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยและไม่มีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยโดยตรงขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางในช่วงวันดังกล่าวไว้ด้วย อันหนึ่งในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้นลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง และสตูล ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้น โดยบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย ขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือที่ ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม และ หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประกาศณวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไปในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์สภาพอากาศวันพรุ่งนี้เปิดชื่อจังหวัดฝนตกเตือนพายุหม่านหยี่ฉบับ เจ็ด ติดตามข่าวล่าสุดได้ทุกวันที่นี่ เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เค เอส เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช